เครื่องนี้อีกเครื่องแล้วเนี่ย อืม เครื่องนู้นด้วยเหรอ เออหยุดสิ อ๋อ เอาตรงนู้นด้วยเหรอ ไม่ไปแล้วเว้ยขี้เกียจทำงาน นอนอยู่บ้านดีกว่าเว้ย
คนขี้เกียจปะทะคนขยัน คนขี้เกียจตื่นไปทำงาน
อืม เช้าแล้วเหรอเนี่ย อ่า เครื่องนี้อีกเครื่องแล้วเนี่ย อืม เครื่องนู้นด้วยเหรอ เออหยุดสิ อ๋อ เอาตรงนู้นด้วยเหรอ ไม่ไปแล้วเว้ยขี้เกียจทำงาน นอนอยู่บ้านดีกว่าเว้ย
คนขยันตื่นไปทำงาน
โอ้ เช้าแล้วเหรอเนี่ย เช้าเลยเหรอเนี่ยยังง่วงอยู่เลย ทำไงดีเนี่ย เห็นทีต้องลุกไปออกกำลังกายแล้ว โอ้ ตื่นตัวแล้ว ออกกำลังกายแบบนี้สิ พอไปทำงานเราถึงจะไม่ง่วงนอนและทำงานได้อย่างเต็มที่
คนขี้เกียจหาอาหารกิน
ไปดิไปดิเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าดิอย่าเพิ่งบวกดิโอ้ย ทำไม โอ้ย ตายเลย เฮ้ยขอโทษเพื่อน skill มันกดไม่ไปป่ะเฮ้ยบวกดิบวกดิบวกดิโอ้ย skill ไม่ออกอีกแล้ว หิวข้าวยังเลยไหม อ่าทำไงดีเนี่ยขี้เกียจทำโทรสั่งอาหารดีกว่า จัดมาเลยขอบึ้มบึ้มคลือคลือนะนะ อืม จัดมาเยอะๆเลยเนี่ย มาแล้วเหรอครับ โอ้ อาหารเยอะเลยทั้งหมดเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามหมื่นสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
โอ้โหถูกมากเลยนะ เนี่ยเงินเดือนผมจ่ายทั้งหมดเลยอ่ะ
คนขยันหาอาหารกิน เฮ้ย บริษัทของเราเนี่ย ปีนี้งบดุลของบริษัทเราทำไมไม่นิ่งเลยนะ ยอดตกไปตั้ง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะเห็นที เราต้องเอาเรื่องนี้ ต้องรวบรวมข้อมูล รวบรวมเป็นแบบฟอร์ม ส่งเข้าไปในห้องประชุม เพื่อให้ท่านบริหารรู้ รับทราบในเรื่องนี้ด่วนเลย เออเออหิวข้าว ไปทำกับข้าวกินดีกว่า เพื่อที่จะประหยัดเวลา และจะได้ไม่เปลืองตังค์ด้วย ไป อืม อร่อย อืม อืม ไข่เจียวก็อร่อย ทำเองกินเองแบบนี้สิ ถึงจะประหยัดงบ แถมยังปรุงรสได้ตามที่ใจต้องการอีกด้วย <laughs> อืม ฮะ เสร็จแล้ว ไปทำงานดีกว่า กินข้าวอิ่มแล้ว มาลุยงานกันต่อ เพื่อบริษัทของเรา